สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สุคนสมองสุบอนอันนี้ก็สิ เบิ่งรูปพระเวทบรรยายกันพระเวทเนาะพี่น้อง นี่เป็น กันสีเขียวๆเนาะรูปสีเขียวๆนี่ เป็นนางบุษดีขอพรจาก บุษดีขอพร จากพระอินทร์เนาะพี่น้อง ขอพรจากพระอินทร์อันนี้ แล้วก็การต่อมานี่ก็ ตาฟาร์มเนาะขอสร้างเผือกนำพระเวทเนาะพี่น้อง อืม การต่อมานี่ก็ ตาพราหมณ์ทั้งแปดคนนี่ก็ได้ขี่ช้างเผือกไปเนาะเพิ่นขอได้นำพระเวท ไปแล้วไปฟ้อรถม้าเพิ่นอีกเนาะ ไปพ้อรถม้าตาพราหมณ์ก็ขอเอาอีก พระเวทก็เลยทานไปอีกพี่น้อง ต่อมาอีกวันมาพ้อ รถพระที่นั่งเพิ่นเนาะ คือ ตาพราหมณ์ก็มาขออีกเพิ่นก็ทานไปอีกเนาะใจพระเวทพี่น้อง ความใจบุญเนาะ ทานอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ต่อมาบัดนี้เพิ่นก็เลย พระเวทกับนางมัทรีก็ได้ย่างพี่น้อง ได้ย่างบัดนี้ เป็นรูปได้ย่างไป พระเวทได้เดินทางต่อมาฮอดภูเขาวงกตพี่น้องเอ้ย การตัวนี้ คือการตาพราหมณ์ทวงหนี้เนาะ ทวงหนี้ก็ได้น้องนางสาวไปเป็นเมียพี่น้อง เราก็เลยจูงเอานางมาที่ นางนาง อมิตตะเนาะพี่น้อง ย่างไปพี่น้อง ย่างไป เราดีใจได้เมียสาวพี่น้อง ไปแล้วมาพ้อนายพรานพี่น้องเอ้ยนายพรานอยากยิงนายพรานอยากยิงตาพราหมณ์ก็สิเว้าแล้วอยากยิงเฒ่าสู้ศกตาสู้ศกพี่น้องนายพรานเลยสี่ทางไป ไปภูภูเขาคันธมาศพี่น้องว่านี่เฒ่าสู้ศกก็เดินทาง เดินทางฮอดป่าหิมพานต์พี่น้องฮอดป่าหิมพานต์ฮอดป่าหิมพานต์นี่ก็เฒ่าสู้ศกกับเข้าไปถามถามทางไปภูเขาวงกตพี่น้องไปถามฤาษีทางไปภูเขาวงกตก็เลยมาพ้อพระเวทพี่น้องเอ้ยขอเอาสองกุมารมาขอเอาสองกุมารนะพระเวทมาขอเอาลูกพระเวทสองกุมารเนาะพี่น้องพระเวทก็เลยเอาทานให้ตาพราหมณ์พี่น้องก็เลยดึงลากแก่แสตีไปพี่น้องเอ้ยมาฮอดบ้านพระเวทเอิ้นสองกุมารขึ้นจากสระบัวพี่น้องไปหลี่ลงไปหลี่อยู่สระบัวกันนางมาที่เนาะซอกหาหมากไม้และหัวมันเนาะพี่น้องกันตัวนี้ซอกหาหมากไม้ และหัวมัน หมากไม้ได้หมากไม้และหัวมันก็เลยหาบมาไปพ่อ มาพ่อสิงเสือพี่น้อง พ่อสิงเสือ เทพแปลงร่างพระอินทาหรือว่า เทวดาแปลงร่าง มาขวางทาง นางมาทีพี่น้อง เป็นกันนางมาที่ ห้องหายหาสองกุมารจนสลบพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่ตาพาม ได้ขอเมียพระเวทพี่น้อง ก็คือนางมาที พระเวทก็เลยเอายกเมียให้ตาพามพี่น้อง มีแต่ทานกับทาน กันนี่ก็คือพระเวท หับพรแปดอย่าง จากพระอินทาพี่น้อง มาฮอดกันนี่ก็คือ เทพ เทพแปลงร่าง แปลงกายเป็นพระเวท และนางมาทีพี่น้องเทวดาก็สิว่าแล้วแปลงร่างเป็นนางมาที กันนี่คือพญาผู้ลมเนาะ เลี้ยง ตาฟาร์มก็คือท้าวสู้ศกเนาะ กินหลายจนท้องแตกพี่น้องเอ้ย กินหลายจนท้องแตก กันนี่หกกษัตริย์เนาะพบพ่อกัน ดีใจจนสลบพี่น้องเอ้ยนี่ ดีใจพบพ่อกันจนสลบ อันนี้ก็พอดบั่นพญาภูลมศรีชนชัย เชิญพระเวทเข้าเมืองพี่น้อง เพิ่นก็ได้ขี่ช้างเผือก ช้างเผือกแห่พระเวทเข้าเมือง พระเซไซพี่น้อง พระเซไซ เพิ่นเชิญเข้าเมือง อันนี้ก็เป็นหูปเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นหูป เป็นรูปแล้วก็เป็นเรื่องพระเวสสันดรพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพระใหญ่ นั่ง อยู่เทิงพี่น้อง ถือว่า มีแต่รูปพระมีแต่รูปคนบุญก็แม่นอยู่ในวัดพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้ถือศีล คือพระเวสก็ทานยังทานจนเปิด จนเสียงพี่น้อง แม้แต่ลูกก็ทานเมียก็ทานพี่น้องเอ้ย ฉะนั้นแล้วมาฮอดนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้จะได้ลาพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนสุหมองสุบอนวันวาลาวหรือไทยหรือต่างประเทศก็ดีอีฟซีทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งขอให้ อยู่ดีมีแห้ง สบายดี